สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบติดตามข่าวข่าวของวงการบันเทิงจีนนะคะสำหรับใน episode นี้นะคะ หวานจะมาอัปเดตค่ะความสำเร็จนะคะของคุณจ้าวลี่อิงนะคะ ในงานพิธีมอบรางวัล Asian Film Award ประจำปี 2024 นะคะ จัดขึ้นที่เกาะฮ่องกงนั่นเองนะคะ ล่าสุดเลยค่ะ พิธีมอบรางวัลนี้นะคะ จัดขึ้นที่ฮ่องกงค่ะ โดยมีนักแสดงจากจีนแผ่นดินใหญ่ไปด้วยหลายท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเฉินเจี้ยนปินค่ะ คุณเจียงชินชิน คุณจ้าวลี่อิง แล้วก็คุณจางอี้โม่นะคะ นอกจากนี้ต้องเป็นไปยานใหญ่นะคะ มีอีกมากมายหลายคนที่เข้าไปร่วมงานนี้ด้วยค่ะสำหรับงานนี้ที่จัดขึ้นนะคะ เป็นการรวมเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติที่สำคัญของเอเชีย 3 เทศกาลเข้าด้วยกันเป็น 1 งานเลยนะคะ ได้แก่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินะคะของฮ่องกงค่ะ แล้วก็เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซาน แล้วก็รวมทั้งเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติโตเกียวนะคะ เข้ามารวมไว้ใน Asian Film Awards เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นรางวัลที่มีอิทธิพลเป็นอย่างสูงนะคะ ต่อผู้ที่สร้างสรรค์ภาพยนตร์ชาวเอเชียทั้งหมดด้วยนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการรับรางวัลเลยนะคะ นักแสดงที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงนะคะ มีมากมายหลายคนแล้วก็หลายสาขามากๆค่ะ แน่นอนว่าจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับการยอมรับในระดับหนึ่งในอุตสาหกรรมภาพยนตร์เอเชียนะคะ ก็เน้นไปที่คุณจ้าวลี่อิงนะคะ เพราะว่าคลิปนี้หวานทำมาเพื่อข้อมูลของคุณจ้าวลี่อิงค่ะ คุณจ้าวลี่อิงนั้นนะคะ วัย 36 ปีค่ะ ได้รับรางวัลนะคะ AFA New Era Award นะคะ เป็นนักแสดงจีนนะคะ คนแรกที่ได้รับรางวัลนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ได้จดบันทึกไว้อีกแล้วนะคะ คุณจ้าวลี่อิงนี่มักจะได้รางวัลที่เป็นคนแรกอยู่ในหลายๆรางวัลเลยค่ะรางวัลนี้นะคะ เธอได้มาจากการแสดงในเรื่อง Article 20 นะคะ ก็เน้นอีกทีนะคะว่าในเรื่อง Article 20 นั้น คุณจ้าวลี่อิงไม่ได้เล่นเป็นนางเอกนะคะ เพื่อนๆ เป็นนักแสดงสมทบค่ะ แต่ว่าโอ้โหบทบาทนะคะ แล้วก็ performance ของเธอนั้นทะลุออกมาเลยนะคะ ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ทำให้นำไปสู่นะคะ การได้กล่องก็คือได้รางวัลนะคะ ในครั้งนี้ค่ะและแน่นอนว่าผู้ที่เป็นบุคคลสำคัญนะคะ ที่ช่วยผลักดันให้คุณจ้าวลี่อิงได้รางวัลนี้นะคะ ก็คือคุณจางอี้โม่นั่นเองค่ะ เพราะว่าไม่เพียงแต่ทำให้คุณจ้าวลี่อิงประสบความสำเร็จนะคะ ในการ บุกเบิกนะคะ เข้ามาสู่กลับมาสู่วงการภาพยนตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ยังได้นะคะ รางวัลจากเรื่อง Article 20 ด้วยสำหรับคุณจางอี้โม่ซึ่งเป็นผู้กำกับในเรื่องนี้นะคะสำหรับนะคะ บทบาทของคุณจ้าวลี่อิงนั้น ถ้าท่านใดยังไม่ได้มีโอกาสดูเรื่อง Article 20 นะคะ ก็คือคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยรับบทเป็นคุณแม่ผู้หูหนวก แล้วก็เป็นใบ้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีที่เธอจะสื่อสารได้ก็คือหน้าตาของเธอทั้งหมด แล้วก็เสียง ร้องไห้เสียงหัวเราะแล้วก็ดวงตาเท่านั้นเองค่ะ ดังนั้นแล้วในฉากที่ปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง Article 20 นะคะ จะได้เห็นถึงความเรียวค่ะ คุณจ้าวลี่อิงนั้นนะคะ จะไม่ได้แต่งหน้านะคะ ซึ่งณจุดนี้คุณจางอี้โมก็เป็นคนให้สัมภาษณ์เองว่าไม่มีเมคอัพนะคะสำหรับคุณจางลี่อิงค่ะ แล้วก็ในส่วนของนักแสดงร่วมนะคะ ก็ให้ความชื่นชมนะคะกับความทุ่มเทของคุณจ้าวลี่อิงมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณจ้าวลี่อิงนั้นเคยมีผลงานเป็นภาพยนตร์ก็คือเป็นภาพยนตร์จีน costume โบราณนะคะ ในเรื่อง Go to the West ใช่ไหมคะ ที่เป็นพระสังสำจังนะคะ เป็นตอนหนึ่งในเรื่องนั้นนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็หายไปนานเลยค่ะ แล้วก็กลับมาใหม่ในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นจีนแนวปัจจุบันแล้วก็เป็นแนว สะท้อนสังคมด้วยนะคะ ก็คือการนำกฎหมายมาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรื่องราวในชีวิตประจำวันนะคะ สามารถที่จะมี คือยังไงอะถ้ามีใครมาจำกัดสิทธิเราหรือว่ามาแทรกแซงหรือว่ามาทำให้แบบเบียดบังนะคะ สิทธิของเราอะไรแบบนี้ความมีกฎหมายนะคะของสังคมเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วว่าสามารถจะนำมาใช้กับเคสนั้นเคสนั้นเคสนั้นได้นะคะนักข่าวนะคะของทางจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ทางฝั่งฮ่องกงเองนะคะก็ได้เขียนไว้เลยนะคะว่าตอนนี้คุณจ้าวลี่อิงนั้นนะคะได้เสร็จสิ้นนะคะการเปลี่ยนแปลงค่ะจากเรียกได้ว่าดาราสายไอดอลนะคะมาเป็นผู้ทรงอิทธิพลแล้วก็ผู้ทรงพลังนะคะทางด้านของภาพยนตร์ด้วยนะคะเอ๊ะณจุดนี้ แต่ว่าเพิ่งมีเรื่องเดียวเองนะใจเย็นๆป้าแต่ว่านักข่าวเขาก็คงเขียนเพื่อที่จะแบบเชิดชูอะไรประมาณนี้นะคะประมาณว่ารางวัลนี้ได้มาแล้วก็เป็นคนแรกของดาราจีนที่ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับดาราสายไอดอลอีกหลายๆคนเลยนะคะซึ่งในอนาคตก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นแบบผู้ที่ทรงพลังนะคะอยู่ในวงการบันเทิงของจีนนะคะหลายๆท่านนะคะที่ดูคลิปหวานอยู่ก็อาจจะเห็นว่าทำไมมีรูปของคุณหยางมี่ด้วยนะคะก็คือในเนื้อข่าวนะคะเขามีการเปรียบเทียบคุณหยางมี่เพราะว่าเป็นดาราในยุคเดียวกันนะคะคือ 85 เติม S นั่นเองค่ะซึ่งคุณหยางมี่นั้นเคยแสดงในเรื่อง Baby นะคะซึ่งเป็นภาพยนตร์แล้วก็ในบทที่คุณหยางมี่นั้นไม่แต่งหน้านะคะเพียงแต่ว่าภาพยนตร์เรื่อง Baby เรื่องนั้นน่ะมันไม่ประสบความสำเร็จใน Box Office นั่นเองค่ะดังนั้นแล้วก็เลยทำให้คุณหยางมี่นั้นยังไม่หลุดพ้นจากการอยู่ในวงโคจรของละครไอดอลนะคะนี่เป็นจุดที่นักข่าวบันเทิงจีนเขาเขียนเอาไว้นะคะเพราะฉะนั้นในนี้หวานก็เอารูปภาพมาจากเนื้อข่าวทั้งหมดนะคะก็เลยต้องติดรูปของคุณหยางมี่มาด้วยนะคะแต่ว่าณจุดนี้ก็ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคุณหยางมี่นะ เธอก็รวยสวยแล้วก็เลิศอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเธอจะเล่นแนวไอดอลต่อไปยังสลัดไม่หลุดมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรของพวกเราเลยนะคะ ขอแค่ให้คุณหยางมี่มีผลงานดีๆออกมา อยู่สม่ำเสมอให้พวกเราได้ดูพวกเราก็มีความสุขแล้วนะคะ เอาละค่ะ กลับมาที่ Article 20 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวที่เป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จใน Box Office นะคะ ก็ทะลุ 2,300 ล้านหยวนขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ยังมีแนวโน้มว่ายังจะขึ้นไปได้อีกเรื่อยๆนะคะ นอกจากนี้แล้วนะคะ คุณจ้าวลี่อิงกำลังจะมีนะคะ ซีรีส์จีน costume โบราณเรื่องปัตตภีไร้พ่าย on air นั่นเอง เพราะฉะนั้นในช่วงนี้จะสังเกตได้ว่านะคะจะมีข่าวความเคลื่อนไหวของคุณจ้าวลี่อิงนี่เยอะมากๆนะคะ บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนค่ะสำหรับความคิดของหวานแล้วนะคะ หวานมีความรู้สึกว่าคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยเธอแข็งแกร่ง แล้วก็เป็นผู้ทรงอิทธิพล ในด้านของอุตสาหกรรมละครนะคะมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับในวงการภาพยนตร์แล้วเนี่ยหวานขอให้คุณจ้าวลี่อิงนั้นตามความเห็นส่วนตัวของหวานหวานว่าเธอยังเป็นน้องใหม่อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นกับเรื่องเดียวกับเรื่อง Article 20 เนี่ยยังไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ว่าเรื่องต่อไปจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอเป็นกำลังใจให้กับคุณจ้าวลี่อิงนะคะ แต่อย่างน้อยค่ะ เรื่อง Article 20 นี่ก็ทำให้เธอได้รางวัลนะคะที่โดดเด่นมากๆ ซึ่งเป็นรางวัลที่ดาราจีนได้เป็นคนแรกนะคะ AFA นะคะ นักข่าวนะคะก็ยังได้ชื่นชมนะคะวิถีความเป็นนักแสดงที่ฉลาดนะคะ เพราะว่าคุณจ้าวลี่อิงตอนนี้เลือกบทแล้วนะคะ แล้วก่อนที่เธอนั้นจะเข้ามาถ่ายทำเรื่อง Article 20 เนี่ยเธอหยุดงานละครทุกอย่างเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะทุ่มเทให้กับ Article 20 นะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของวาไรตี้อะไรเงี้ยเธอก็จะหยุดเอาไว้ในช่วงที่มีการถ่ายทำเพราะว่าต้องการที่จะเคลียร์ทุกอย่างไป แล้วก็มีสมาธิกับการถ่ายเรื่อง Article 20 เนี่ยแหละค่ะสำหรับดาราในรุ่นเดียวกันกับคุณจ้าวลี่อิงนะคะ คือรุ่น 85S เนี่ยก็จะต้องรวมคุณจ้าวลี่อิง คุณหยางมี่ คุณถังเยี่ยนนะคะ แล้วก็มีคุณหลิวซือซือนะคะเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งดาราทั้ง 4 ท่านเนี่ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้ที่เดินพรมแดนบ่อยนะคะ แต่ว่าคุณจ้าวลี่อิงนี้มักจะไม่ค่อยได้เข้าร่วมนะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้เข้าร่วมเท่าไหร่นะคะ ก็เหมือนกับว่าเธอนั้นก็ไม่ได้สนิทกับใครในรุ่นเดียวกันนี้สักเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของวงการซีรีส์จีนนะคะ แต่จริงๆก็มีการวิเคราะห์กันไว้นะคะ ก็มีบล็อกเกอร์บางท่านนะคะ ที่เขาบอกว่าตัวเองเป็นกูรูวงการบันเทิงของจีนเขาก็บอกว่าคุณจ้าวลี่อิงเนี่ยคือเป็นคนที่ค่อนข้างจะตีตัวออกห่างนะคะ จากกลุ่มของดาราหญิงในยุคเดียวกันนั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วหวานว่า ในทุกๆรุ่นเขาก็ไม่ได้มารวมกลุ่มกันเท่าไหร่เนาะ <laughs> แต่ว่ารุ่นใหม่ก็มีความสนิทกันอย่างความน่ารักของน้องเจ้าลู่ซือกับไปลู่เนี่ยก็สนิทกันมากๆ แต่ว่าไปลู่นั้นก็ยังได้รับการเรียกว่าเป็นเจียเจียเจียใช่ไหมคะเป็นแบบพี่สาวอะไรแบบนี้ แต่ว่าสำหรับรุ่นคุณเจ้าลี่อิง คุณหยางมี่ คุณถังเยี่ยน คุณหลิวซือซือ โดยปกติแล้วในแต่ละรุ่นเขาก็ไม่ค่อยรวมตัวกันนะหวานว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหลีกเลี่ยงเนาะหลีกเลี่ยงการถูกนำมาเปรียบเทียบกันในหลาย ๆ ประเด็นนะคะ แล้วก็ในรุ่นเก่าๆเนี่ยโอ้โหข่าวๆนะคะ ในช่วงที่พวกเขาอยู่ในช่วงที่ทางค่ายกำลังดันเนี่ยมันก็จะมีการ เหมือนผลักดันแล้วก็เหยียบอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วแยกๆกันน่าจะเป็นหนทางที่ดีกว่านะคะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูรางวัลอื่นกันบ้างในงานนี้นะคะ คุณเจียงฉินฉินนะคะ ได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะ จากงานนี้ไปนะคะ นอกจากนี้ผู้ที่เป็นนักแสดงชายนะคะ ฝ่ายชายทรงพลังในระดับราชาของภาพยนตร์ก็คือคุณจางอี้ได้ไปค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะในงานนี้ก็คุณจ้าวลี่อิงก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ ได้รางวัลติดไม้ติดมือกลับมา แล้วก็ได้เป็นที่จารึกเอาไว้อีกแล้ว เพราะว่าเป็นดาราหญิงจีนคนแรกที่ได้รับรางวัลนี้นะคะอาจทวนชื่อรางวัลกันอีกสักทีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือรางวัล AFA New Era Award ของนี่แหละค่ะ Asian Film Award ประจำปี 2024 นะคะ มีคนดังๆมาร่วมงานเต็มไปหมดเลยละค่ะ ยินดีกับคุณจ้าวลี่อิงด้วยนะคะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ